สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิแบบบาทนะครับผมวันนี้อยู่ช่องของขำๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูอาหารเน่าวงเล็บระดับโคตรโหดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำเตือนของการดูคลิปนี้นะครับนั่นก็คืออย่าดูตอนกินข้าวนะครับแต่ ถ้าสมมติว่าใครคิดว่าแบบผมเจ๋งอะพี่
Really, nigga?
คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าดูตอนกินข้าวแล้วแบบรู้สึกยังไงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ไปดูด้วยกันนะครับว่าอาหารเน่าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง Let's go เปิดมาที่ไส้กรอกเยอรมันครับผมนี่คือการถ่าย timelapse นะครับดูว่าอาหารมันเน่ายังไงโดยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยลืมไส้กรอกอยู่บนโต๊ะนะครับผมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยผ่านไปสิบห้าชั่วโมงเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมโอ้โหอย่างชิล เข้าสู่สี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะครับผมเราก็จะเริ่มเห็นแมลงวันหัวเขียวมาตอมไส้กรอกนะครับซึ่งเราก็จะรู้เลยครับว่าหนอนมันก็จะมาเร็วๆนี้แหละนะครับผมตอนนี้ผ่านไปสองวันแล้วนะครับ เข้าสู่วันที่สามครับนี่ครับเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า มันเริ่มชอนชัยจากข้างในของไส้กรอกมานะครับผมโอ้โหดูแล้วนี่ก็เหมือนจะได้กลิ่นไส้กรอกเบาๆและผ่านไปหนึ่งร้อยสิบสามชั่วโมงหนอนมันเริ่มออกมาแล้วครับตอนนี้เนี่ยไส้กรอกเนี่ยเริ่ม <laughs> ห้าวันอย่าง จะอ้วก ตอนนี้นี่คือหนอนแบบ ตัวเล็กๆเป็นพันๆตัวกำลังชอนชัยไส้กรอกนะครับ คือผมดูไปเนี่ยผมก็จะอ้วกนะครับผม และนี่ก็คือวันที่เจ็ดครับโอ้โหนี่ก็คือไส้กรอกเยอรมันนะครับผมโอ้โหเป็นยังไงครับหนอนเพียบเลย และนี่คืออันที่สองครับผมนั่นก็คือเขาเอาน้ำอัดลมนะครับ ใส่ลงไปคุมเนื้อเลยนะครับผมคือเป็นเนื้อวัวนะครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าการที่เราปล่อยเนื้อวัวทิ้งไว้ในน้ำอัดลมเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นผมว่าไม่น่าจะมีหนอนแหละเพราะว่า คือน้ำอัดลมก็เป็นกรดไง คือหนอนมันจะเกิดได้หรอผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ นี่ก็เริ่มนับถอยหลังนะครับผม นี่ครับผ่านไปห้าวันเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นอะไรนะเห็นแค่แบบว่าน้ำอัดลมมันลดลงนะครับผม แต่ดูเหมือนว่าพอพอวันที่เจ็ด มันดูเหมือนมีอะไรขยับขยับบนเนื้อวะเพื่อนๆเฮ้ย
Oh my God!
นะ นั่นหนอน หนอนเกิดในน้ำอัดลมได้ด้วยเหรอเนี่ย
Surprise, motherfucker.
โอ้โห โอ้โห คือแบบเนื้อมันก็เน่านะครับผมน้ำอัดลมมันก็เน่าตามเนื้อไงนะครับ โอ้โหแสดงว่าหนอนเนี่ยมันเกิดได้ทุกที่นะครับแม้ว่าในน้ำอัดลมมันจะเป็นกรดก็ตาม แสดงว่ามันก็เกิดหนอนได้นะครับผมนี่ผ่านไปสิบสองวันเกือบสองสัปดาห์นะครับ คือหนอนมันก็ ล่อเนื้อซะแบบหมดเลยนะครับผมและนี่ครับก็เป็นอีกระดับหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือไก่ทั้งตัวถ้าสมมติว่าแม่ของเราเนี่ยลืมไก่ทิ้งไว้ข้างนอกมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้คือแบบไม่มีเวลานับถอยหลังนะแต่น่าแบบว่า น่าจะวางไว้วันกว่าๆแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ยังเห็นได้นะครับว่าเนื้อไก่เนี่ยก็ยัง ก็ยังโอเคดูดีอยู่นะครับผมแต่บน บนผิวหนังนั้นเริ่มเน่าแล้วนะครับแล้วเราก็จะเห็น แมลงวันมานี่
Oh, hell no!
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าข้างในข้างในไก่ตอนนี้คือมีแต่หนอนนะครับผม โอ้โห หนอนทะลักออกออกมาเลย ซึ่งอันนี้นี่ผมคิดว่าหนอนน่าจะเป็นแสนๆตัวมั้ง <laughs> น่าจะเป็นหมื่นๆตัวนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นการที่แบบว่าถ้าสมมติว่าคุณแม่ใครลืมไก่ไว้ข้างนอกนะครับก็จะเกิดสภาพนี้แหละนะครับผม โอ้โหมันกินไก่จนแบบ คือไก่หายไปทั้งตัวเลยเหรอเนี่ยโหก็อันนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับกินข้าวก็ต้องล้างจานให้เรียบร้อยนะครับผมอย่าวางอาหารทิ้งไว้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจากไก่สวยๆก็จะเป็นไก่สภาพนี้เลยนะ และนี่นะครับก็มาจาก G Insight นะครับผมเขาแบบว่าพยายามถ่าย timelapse นะครับว่าถ้าสมมติงูมันตายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผ่านไปแค่สองวัน หนอนมา เร็วกว่าเนื้ออีกนะครับผมนี่คืองูนะ โอ้โห แล้วดูดิหนอนแบบกินเร็วมาก หนอนกินงูทั้งตัวโอ้โห ไม่เหลือแต่ไม่เหลือสภาพเป็นงูแล้วเอาตรงๆ หายมาแล้วนะครับผมเพียงแค่สี่วันเท่านั้นนะครับและนี่ก็คือแซนด์วิชที่พวกเราเนี่ยชอบกินกันนะครับผมเรามาดูด้วยกันนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งแซนด์วิชทิ้งไว้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ตั้งไว้สี่วันแล้วนะครับผม และนี่ครับผ่านไปสิบวันสิบเอ็ดวันแล้วนะครับผม คือผมไม่รู้ว่าแซนด์วิชอันนี้มันใส่สารอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติมันน่าจะเน่าไปแล้วนะครับ และผ่านไปยี่สิบวันนี่คือจุดไคลแม็กซ์ครับผมโอ้โห นี่คือน้ำเมือกหนอนด้วยนะใช่ไหมน้ำเมือกหนอนมีหนอนกินและหนอนมันก็ขี้อะไรตรงตรงนั้นใช่ไหมมันก็เลยแบบเน่าบนจานนะครับผม ซึ่ง นี่คือยี่สิบห้าวันนะครับเกือบเดือนนะโอ้โห โอ้โหแซนด์วิชไม่เหลืออะไรเลยครับหนอนเป็นพันๆตัว กินหมดเลย และอันนี้นี่ครับก็น่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์อีกอันหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเนื้อบดนะครับผมหรือว่าเนื้ออัดเส้นนะที่แบบทำให้เป็นเส้นๆนะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้นะครับว่ามันเปลี่ยนสีด้วยนะเนื้อนะครับผมและข้างในของเนื้อเนี่ยมันเริ่มเน่านะครับ แล้วมันก็ เหมือนมีน้ำเมือกเหลืองๆออกมานะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรโอ้ยทำไมสีเปลี่ยนเร็วอย่างนั้นนะ และนั่นแหละครับมีมดมาด้วยนะครับผมและนี่ครับผ่านไปประมาณสี่วันนะครับผมที่เขาเขียนไว้นะครับ เขาก็ ถ่ายมา <laughs> น้องหนอนเนี่ยก็เริ่มกินจากข้างในนะครับซึ่งผมบอกเลยว่า กลิ่นนี่คือน่าจะเหม็นโคตรๆนะครับผมโอ้โห หนอนตัวโคตรใหญ่เลยคือหนอนมันโตขึ้นใช่ไหมนั่นน่ะ นี่คือผ่านไปประมาณสิบวันนะครับผม ก็อันนี้คือเป็นเนื้อบดนะครับที่มันเน่านะครับ และอันนี้นี่ครับก็จะเป็นแซนด์วิชเนื้อแซลมอนนะครับผมผมว่าก็น่าจะอร่อยแหละนะครับผมคือผมก็ชอบกินเนื้อแซลมอนไงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าแซลมอนเนื้อแซลมอนอย่างนี้เนี่ยมันจะมีหนอนไหมนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะผมนึกว่าผมว่าไม่อาจจะไม่นะ คืออาจจะไม่มีหนอนหรือเปล่าผ่านไปหนึ่งวันแล้วนะครับผม นั่นคือมีแมลงวันมาตอมนี่คือมีหนอนแน่ๆ เห็นเห็นไอ้ก้อนขาวๆนั่นไหมก้อนขาวๆนั่นน่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นไข่แมงวันนะครับผม และวันที่สามเนี่ยหนอนตัวเล็กๆมันก็ ออกมากินแล้วล่ะ <laughs> โอ้โหสี่วันนี่คือ มาแล้วนะครับผม เฮ้ย
Oh my God!
เดี๋ยวนะนี่คือ วันที่ห้าหนอนมาขนาดนี้เลยเหรอ คือ โอ้โห คือจากที่ผมดูมาเนี่ยนะครับโอ้โหกินเละ คือแมลงวันโอ้โห แมลงวันเวลาวางไข่เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ สองสาม วันเท่านั้นนะครับหนอนก็คือมาแล้วนะครับผม โอ้โหหนอนตัวใหญ่มากเพราะว่าหนอนมันโตไงนะครับหกวันเอง โอ้โหขนมปังกูเคลื่อนไปโน่นแล้วครับ <laughs> ใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับผมเนื้อแซลมอนก็จะหนอนขึ้นนะครับอ่าและอันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมคิดว่าโคตรแม่งโหดครับผมนั่นก็คือไส้กรอกเนื้อนะครับผมคือน่าจะเป็นไส้กรอกเยอรมันเหมือนอันแรกนั่นแหละนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็คือเป็น อีกชิ้นหนึ่งโอ้โหอันนี้คือผมว่าหนักกว่าอันแรกนะ โอ้โห คือหนอนมัน มันก็กินหมดนะครับผมซึ่ง เพื่อนๆคิดว่าถ้าเพื่อนๆกลับบ้านมาแล้วเจอหนอนกินไส้กรอกอย่างนี้เพื่อนๆทำไงครับผมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับจะกล้าหยิบเอาไปล้างหรือเปล่าหรือว่าจะเอาไปทิ้งยังไงก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ คือหนอนมันก็โตเร็วนะผมรู้สึกได้เลยว่าหนอนมันโตเร็วแล้วผมงงมากไอ้ไอ้น้ำตาลน้ำตาลนั่นคือยังไงอะ คือเป็นเมือกหนอนที่แบบว่าเชื่อมต่อกันเหรอหรือว่ายังไงหรือว่าหนอนศพหนอนที่ตายคาเมือก <laughs> โอ้โหก็อันนี้ถือว่าเป็นไส้กรอกนะครับไส้กรอกนี่คืออย่าวางทิ้งไว้เลยนะครับผมหนอนขึ้นแน่ๆนะครับเพื่อนๆและนี่นี่ครับนั่นก็คือการเปรียบเทียบระหว่างนมคนแล้วก็นมวัวนะครับด้านซ้ายคือนมคนด้านขวาคือนมวัวนะครับผมผ่านไปสองวันเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เราจะเห็นได้นะครับเพราะว่าพอเข้าวันที่สี่เนี่ยนมแม่หรือว่านมที่เรากินเนี่ยทางด้านซ้ายเนี่ย ก็ยังไม่ยังดูแบบ ก็คือมันเน่าแหละแต่คือแบบว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ตกตะกอนเท่านมวัวนะครับผม ผ่านไปหกวันและนี่ครับเข้าสู่ช่วงวันที่สิบเอ็ด นมวัวหนอนขึ้น
Oh, hell no!
แต่นมแม่ นมแม่ก็ดูเหมือนจะไม่มีหนอนเหรอมีนิดหน่อยมีน้อยมากโอ้นี่นี่คือการเปรียบเทียบที่ดีนะผมว่าแบบคือยังไงนมแม่ก็ดีที่สุดอะอะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้โหนมวัวหนอนเพียบเลยครับแต่นมแม่นี่คือแบบ ก็แค่แบบเสียเฉยๆอะไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะครับผม และนี่ครับก็คือปลาปลากระเป้านั่นเองนะครับผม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 ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นปลาปลากระเป้านะครับผ่านไปแค่สามวันเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าลูกตามันก็หายไป หนอนเนี่ยมันก็ออกมาจากเหงือกนะครับผมถือว่าปลานี่ก็เป็นอันนึงที่แบบว่าเน่าเร็วมากนะครับ โอ้โหห้าวันเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยหนอนมันก็กินข้างในหมดแล้วนะครับผมอ๋ออันนี้นี่คือแบบไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ผมว่าถ้าผ่าข้างในออกมาหนอนก็น่าจะเยอะแหละนะครับ เอาเลยครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับอาหารเน่านะครับเพื่อนๆเนี่ยชอบอันไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบการเปรียบเทียบนมคนกับนมวัวนะคือแบบ เออมันก็ทำให้ให้เราเห็นว่านมคนเนี่ยแบบ มันดีกว่านมวัวเยอะนะครับผมแบบว่าเด็กทารกควรจะกินนมแม่อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีนะได้ความรู้ด้วยนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอย่าเพิ่งไปอ้วกกันละครับผมยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ